ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ ฟ้างามยามเย็นค่ะ FC ท้องฟ้าสดใสนะคะ แสงสุดท้ายของตะวันนะคะ ก็แสงสุดท้ายของตะวันก็จะส่องให้ท้องฟ้านี่ดูเป็นสีชมพูงดงามเลยนะคะ FC ใกล้จะหมดแสงตะวันแล้วนะคะ แอดชัยก็รดต้นไม้นะคะ รอบสวนแล้วนะคะ รดต้นไม้รอบสวนแล้ว พี่ถุงทองอยากออกมาเล่น ขึ้นไปก่อน มันจะตกบันไดขึ้นไปก่อน เดี๋ยวแม่จะอุ้มลงมาเล่นขึ้นไปก่อน ขึ้นไปอยู่บนบ้านก่อน เดี๋ยวแม่จะอุ้มลงมาเอง ขึ้นไปก่อน ชวนชม สดชื่นดีนะคะ FC ชวนชมที่เสียบยอดเมื่อวานนี้นะคะ สดชื่นดีนะคะ มีกิ่งเดียวนะคะ ที่กำลังเหี่ยวเฉา ก็ดูก่อนว่า มันจะติดหรือไม่ติดนะคะ ก็มีกิ่งเดียวนี่แหละ เพราะว่าทำยากที่สุดเลยก็คือกิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้คือทำยากกว่าเพื่อนเลยนะคะ มันก็เลยดูไม่ค่อยสดชื่นนะคะ เพราะว่ากิ่งมันช้ำค่ะ FC กิ่งมันช้ำมันก็เลยดูไม่ค่อยสดชื่นนะคะ มันทำยากกว่าเพื่อนนะคะ มันพันยากมากเมื่อวานนี้ ส่วนต้นที่สองนี่ก็โอเคนะคะ ก็รอดูอีก 3-4 วันนะคะ ถ้าช่อดอกไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่แห้งไม่ร่วงก็โอเค ก็แปลว่าได้ผลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รีวิวนะคะ รีวิวแปลงผักนะคะ แปลงผักทดลองปลูกของน้องมนนะคะ แปลงผักนี้น้องมนก็จะใช้เป็นแปลงทดลองนะคะ เพาะต้นกล้าผักนะคะ ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักสลัดผักอะไรก็แล้วแต่นะคะ น้องมนก็จะมาเพาะลงที่แปลงนี้นะคะ เอามาเพาะเพื่อจะ นำต้นกล้านะคะ ไปปลูกในกระถางหรือว่าปลูกลงหลุมหรือว่าปลูกลงดินตรงไหนก็ได้ที่น้องมนสามารถที่จะสะดวกปลูกนะคะ ก็คือใช้แปลงนี้แหละเป็นแปลงเพาะต้นกล้านะคะ ของผักนะคะ ก็แอดชัยก็เตรียมดินเรียบร้อยนะคะ ก็คือเอาดินหน้าดินที่กองไว้ตรงนั้นนะคะ เอามารองพื้นนะคะ เอามารองพื้น แล้วก็โรยด้วยนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนี่แหละ ก็คือโรยด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็เอาฟางกลบไว้นะคะ ให้หน้าดินมันชุ่มนะคะ ให้หน้าดินมันชุ่ม ให้หน้าดินมันไม่แข็งตัวนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ทั่วถึงเลย แล้วก็มันจะเป็นการหมักนะคะ หมักปุ๋ยคอกนะคะ หมักปุ๋ยคอกกับฟางนะคะ ให้มันชุ่ม แล้วก็ให้ปุ๋ยคอกมันสามารถซึมผ่านลงไปใต้ผิวดินได้นะคะ ผิวดินที่เราเอามารองพื้นนี่นะคะ น้ำปุ๋ยคอกเนี่ยมันก็จะซึมผ่านลงไปในใต้ผิวดิน แล้วเวลาเราเพาะต้นกล้าผักหรือว่าตอนที่เราปลูกผักเนี่ย ผักมันก็จะได้มีอาหารนะคะ มีอาหารรองท้องนะคะ ก็คือเราเตรียมอาหารไว้นะคะ เราปรุงดินไว้เตรียมอาหารไว้สำหรับที่จะให้ต้นผักได้กินอาหารในเบื้องต้นนะคะ ในช่วงที่เราเพาะต้นกล้าผักเนี่ย ผักก็จะได้มีอาหารรองท้องได้กินนะคะ ผักต้นกล้าผักของเราก็จะแข็งแรงดีนะคะ จะแข็งแรงดี ต้นกล้าสมบูรณ์ดีนะคะ เราก็จะสามารถนำต้นกล้าไปปลูกในกระถางได้อย่างสวยงามนะคะ กระถางนี่น้องมนก็จะทำเป็นกระถางโชว์นะคะ ปลูกเป็นกระถางโชว์ จัดเป็นชั้นๆ เพื่อที่จะเอาผักเนี่ยทำเป็นซุ้มนะคะ ซุ้มผักนะคะ ทำเป็นจุดเด่นของแต่ละจุดนะคะ ก็คือเอากระถางตั้งแบบเป็นวงกลมเป็นชั้นๆขึ้นไป คล้ายๆเจดีย์นะคะ คล้ายๆฉัตรเนาะ ก็เอากระถางผักตั้งอ้อมเป็นวงกลมขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปก็ไม่สูงมากค่ะ เอาแค่เรายื้อถึง เอาแค่มือเรายื้อถึงก็พอนะคะ ไม่สูงมาก แล้วก็จะทำให้มันเป็นสวยๆนะคะ เป็นซุ้มของใครของมันนะคะ ของแต่ละอย่างนะคะ สมมติว่าซุ้มสลัดเนี่ย น้องมนก็จะเอาสลัดสีเขียวกับสลัดสีม่วงเนี่ยทำเป็นชั้นๆเลยนะคะ ก็คือสีเขียวชั้นหนึ่ง สีม่วงชั้นหนึ่ง ก็ทำเป็นชั้นๆขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นซุ้มเจดีย์ผักสลัดนะคะ ที่สวยงามนะคะ FC ซุ้มเจดีย์ผักสลัดนี่น้องมนจะทำตรงไหนดีนะคะ น้องมนว่าจะทำตรงนี้นะคะ ตรงหน้าบ้านแป้งล่ำนี่นะคะ น้องมนว่าจะทำซุ้มผักสลัดใส่ตรงนี้นะคะ ทำเป็นวงกลม วงกลมไม่ใหญ่นะคะ FC เป็นวงกลมเล็กๆนะคะ ก็จะมีซุ้มผักสลัดนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ซุ้ม ผักคะน้าผักกาดผักอะไรก็ได้อยู่ด้านข้างนะคะ ก็จะทำเป็นสามจุดนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าต้นทุเรียนนี้นะคะ คือหน้าบ้านแป้งล่ำนี้นะคะ น้องมนก็จะทำเป็น3จุด นะคะ เอาไว้โชว์นะคะ ให้สวยงามนะคะ ก็คือ น้องมนก็จะมี ชั้นผักนะคะ ที่ดูเป็นซุ้มสวยงามนะคะ3ที่แล้วก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับนะคะ หลากสีสันสวยงามอยู่ข้างๆกับซุ้มผักนะคะ ก็ถ้ามันขึ้นมาแล้วน้องมนจะกล้าเก็บกินไหมนะคะ เพราะว่าถ้ามันขึ้นมาสวยงามแล้วเนี่ย น้องมนก็จะหวงเอาไว้โชว์นะคะ จะไม่กล้าเก็บกินเลยนะคะ นี่ น้องมนทำผิดหรือทำถูกนะคะ คือเอาผักมาโชว์เป็น ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ย ก็คือเราจะไม่กล้ากินมันเลยนะคะ เพราะว่าเรากลัวมันจะไม่สวยเนาะ เอาไว้ให้มันใกล้แก่ๆเราค่อยเก็บกินแล้วเราค่อยเอามาปลูกใหม่เพิ่มเติมนะคะ แรกๆเราก็อย่าเพิ่งกินมันเนาะ แป้งล่ำไม่ต้องลุกลูกไม่ต้องลุกเลยนะคะ แป้งล่ำรอพ่อมาป้อนนมนะคะ ในช่วงค่ำนะคะ นางก็เข้าบ้านในช่วงเย็นๆหน่อยนะคะ บ่าย 3 โมง 4 โมงนะคะพ่อเอานางเข้าบ้านนะคะ คือวันนี้ฝึกความอดทนให้นางกินหญ้าเยอะๆนะคะ ไม่ให้กินน้อยๆอยากให้นางกินหญ้าเยอะๆนะคะ นางก็จะได้ลดนมนะคะ ก็อยากให้นางหย่านมนางก็ไม่หย่าสักทีนะคะ FC พ่อก็เหนื่อยที่จะป้อนนมแล้วนะคะ นางก็โตเป็นสาวแล้ว แต่นางยังไม่หย่านมเนาะ ก็เลยฝึกความอดทนให้นางไปกินหญ้าเยอะๆไม่ให้นางเข้าบ้านในช่วงเที่ยงก็คือให้นางเข้าบ้านช่วงบ่าย 3 โมง 4 โมงยกเว้นในวันไหนเวลาไหนที่พ่อกับแม่ต้องไปธุระ ถึงจะเอานางเข้าบ้านตอนเที่ยงนะคะ แต่ถ้าวันไหนพ่อกับแม่อยู่บ้านอยู่สวนก็จะฝึกให้นางกินหญ้านานๆนะคะ ครึ่งค่อนวันค่อยเอาเข้าบ้านนะคะ แป้งร่ำรอพ่อก่อนนะลูกนะ มาพูดถึงเรื่องผักกันต่อนะคะ FC นี่แหละก็คือน้องมนก็จะทำเป็น เจดีนะคะเจดีชั้นผักนะคะ เล็กๆสวยๆนะคะ ก็ จะหาผักนานาชนิดมาปลูกนะคะ โดยใช้แปลงนี้แหละเป็นแปลงทดลองนะคะ เพาะ กล้านะคะ เพาะต้นกล้าผักนะคะ ก็แอดชัยก็ทำให้น้องมนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เกือบเป็นลมเหมือนกันนะคะแอดชัยกว่าจะขนดินมาใส่ตรงนี้เต็มหมดนะคะ <laughs> หายใจแบบโอ้โหหายใจทางปากเลยแอดชัยนะคะ อันนี้คือต้นดอกบานชื่นนะคะ ดอกบานชื่น ที่เอาเมล็ดพันธุ์ มาจากต้นแม่นะคะมาหว่านนะคะมาหว่านทิ้งๆคว้างๆนี่แหละมันก็ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ อีกหน่อยแถวนี้ก็จะเป็นรั้วดอกบานชื่นทั้งหมดเลยตลอดแนวเลยนะคะ สวยงามตรงนี้ก็จะเป็น แหล่งเพาะพันธุ์นะคะ ผักนานาชนิดนะคะ FC ปลูกแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วนะคะ กินทั้งปีนะคะ สมมติว่าชุดนี้เราปลูกเสร็จแล้วมันโตแล้วเราจะไปกินแล้ว เราก็เอาชุดใหม่มาปลูกต่ออีกนะคะ คือแปลงนี้สามารถปลูกผักกินได้ทั้งปีเลยนะคะ FC ถ้าดินมันลดลงหรือน้อยลง เราก็เอาดินมาเพิ่มใส่ก็เท่านั้นเองนะคะ แล้วข้างล่างน้ำมันจะซึมผ่านได้ดี เพราะว่าข้างล่างมันเป็นพื้นดินไม่ใช่พื้นปูนนะคะ มันจะซึมผ่านได้ดีหมดเลยนะคะ น้ำจะซึมจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ ผักก็จะไม่เน่ารากไม่เน่านะคะ เพราะว่าน้ำมันไหลผ่านได้ดีนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมนด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปนะคะ จนจบคลิปนะคะ เป็นกำลังใจลุ้นช่วยน้องมนให้ทำให้ได้ทำให้สำเร็จนะคะ ก็กราบขอบคุณ FC ทั่วโลกที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะ กราบสวัสดีค่ะ